ทำการถ่ายแล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่คือมโนศิลป์โฆษณานำเสนอ การติดป้ายตัว อักษร โลหะ ใส่ไฟ LED ข้างในนะฮะตอนนี้มาติดตั้งข้างนอก ติดตั้งที่พระราม3หลังเซ็นทรัลพระราม3นะครับ นี่คือมือช่างมือหนึ่งของเรา ชูนิ้วด้วย โอ้ชูสองนิ้วโอเคครับ ติดตั้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลืออีกจะต่อไฟนี่คือด้านหลังมันครับ ด้านหลังติดที่ชั้น8ทิวทัศน์ด้านรอบด้าน คอนโด สูง นะครับนี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์มีด้าน หลังด้านหน้า ด้านหลัง ปึ๊บ เหลืออีกชิ้นนึงจะต่อนะ ยังไม่เสร็จตอนนี้พักเหนื่อยอยู่นะ มันเหนื่อยมากแดดร้อน มาแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ เวลา 16:00 น 4 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยว ก็จะต่อไฟ เดี๋ยวจะถ่าย รูปที่ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามครับ ติดต่อได้ครับ ติดต่อ ป้ายโฆษณาทุกอย่างทุกชนิด ได้ที่มโนศิลป์โฆษณาครับ 0816251275 ครับ สวัสดีครับ